สวัสดีครับสวัสดี นะครับคุณที่เข้ามารับชมช่อง นะครับผม กาแฟกับลุงคอฟฟี่นะครับผม วันนี้เราจะมาเสนอ คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดีล่ะครับผม เรามา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ โกโก้นะครับผม โกโก้และโอวัลตินภูเขาไฟดีกว่านะครับผม นะครับสำหรับ นะครับ คุณที่เข้ามารับชมช่องนะครับกาแฟกับลุงนะครับ ผู้รับชมช่อง นะครับ เป็นสมาชิกใหม่ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับลุงจะมีคลิปดีๆ มาฝาก นะครับ คุณทุกท่านนะครับสำหรับนะครับ เลขดังกับลุงนะครับ ลุงจะ ทำก่อนหวยออก2วันนะครับงวดที่แล้วพลาดไปนะครับผมนะครับเพราะเป็นเลขดังเหลือเกินนะครับมีแต่เลขอั้นนะครับผมหลบไปหลบมาหลบจนหลุดนะครับผมนะครับ สำหรับนะครับ ตัวเลขก็นะครับ ลุงจะปล่อยออกช่วง2วันสุดท้ายนะครับผมนะครับ ผมสำหรับ EP นี้ก็นะครับมาดูนะครับผม โกโก้และโอวัลตินนะครับผม นะครับ โกโก้และโอวัลตินภูเขาไฟนะครับ โกโก้ก็โกโก้นมสดเนี่ยนะครับแต่เราจะมาชงแบบสูตรไม่หวานมากนะครับไม่ใส่น้ำตาลนะครับและ เน้นเข้มข้นนะครับผม นะครับ ก็นะครับผม โกโก้นะครับ30ช้อนชาเลยนะครับผม นะครับ โทษทีนะครับโกโก้30กรัมนะครับ ผมเราจะใช้โกโก้30กรัม เนี่ยนะครับ ไม่ได้เติมครับ นะครับผม นี่นะครับผม20กรัมนะครับผม 30 กรัมนะครับผม นะครับสำหรับผงโกโก้นะครับสูตรเข้มข้นนะครับสูตรไม่หวานมากนะครับผม แล้วก็นะครับ มาดูนะครับผมโอวัลตินครับผม โอวัลตินเราก็นะครับ ใส่ไป20 กรัมนะครับผม นะครับ โอวัลติน20โกโก้30 กรัมนะครับเพราะโอวัลตินเดี๋ยวเรา จะมีนะครับโปะ หน้าอีกทีนะครับให้เป็นภูเขาไฟนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม น้ำร้อนก็150 ml นะครับผม นะครับ150ประมาณ150 ml นะครับผม นะครับ ชัดไหมครับผมกล้อง ครับแล้วก็เราก็คนให้เข้ากันนะครับผม โกโก้ต้องใช้น้ำร้อนนะครับเพราะโกโก้ ยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะเหนียวนะครับผม นะครับผม เราต้องใช้น้ำร้อนนะครับถึงจะคนแตกนะครับสำหรับโกโก้นะครับผม โอวัลตินครับ นะครับ คุณก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ เพื่อ ลุงมีคลิปดีๆก็ นะครับจะมาทำคอนเทนต์ให้ดู กันอีกนะครับผม แล้วก็ เลขดังกับลุงนะครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกันไว้นะครับ ช่วงก่อนหวยออก2 วันนะครับผม ทีนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับผม นมจืดนมข้นนะครับผมนมข้น50 ml นะครับผม นะครับนมข้น50 ml นะครับ แล้วก็ นะครับ นมจืดนะครับผมนมจืด20 ml นะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโปะหน้าอีกทีนะครับผม สำหรับโกโก้นะครับผมผงโกโก้30น้ำร้อน150 ml นะครับ ผงโกโก้30 กรัมนมสด นะครับ20 ml นะครับนมข้น50 ml นะครับเราก็จะได้สูตรที่ไม่หวานมากนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะครับผม ถ้า คุณ นำไปทำขายนะครับผมถ้าเป็นใส่ถุงกระดาษนะครับก็สามารถนะครับผมเพิ่มน้ำตาลไปได้ นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับผมสำหรับถุงกระดาษ แล้วสำหรับเป็นแก้วนะครับถ้าจะ ลูกค้าจะเอาหวานก็เพิ่ม นะครับผมน้ำตาลไปอีก2ช้อนชาก็พอแล้วครับนม50เราก็จะได้นี่ครับ โกโก้แบบเข้มข้นมากเลยนะครับผม นะครับทีนี้มาดูโอวัลตินครับผมโอวัลตินก็เหมือนกันนะครับผม เราก็ใส่ไป50เลยนะครับไม่ใส่น้ำตาลครับผม นะครับ นะครับผม สำหรับนะครับรับประทานเองก็ได้นำไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับสูตรนี้ทำยังไงเราก็มีกำไรนะครับผมนะครับ แล้วก็นมจืดอีก20 ml นะครับผม นะครับ นี่ครับผม20 ml นะครับเหมือนกันครับผม นะครับ คุณผู้ชมคงสงสัยนะครับ นี่คืออะไรครับอันนี้คือ ตัวโม่กาแฟสดนะครับผมเม็ดกาแฟสดนะครับอันนี้ก็หม้อโม ก้านะครับผมนะครับเดี๋ยว ต่อไปลุงจะทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับกาแฟสดที่ใช้หม้อโมก้าพอตนะครับ โมก้าพอตชงนะครับผมนะครับ แต่ตอนนี้ ดูเกี่ยวกับคลิปกาแฟโบราณไปก่อนนะครับผม นะครับ นะครับแล้วก็น้ำแข็งครับผม นะครับ นี่ครับโกโก้นมสดนะครับแต่ไม่เน้นนมสดมากนะครับ เน้นเป็นโกโก้เลยนะครับผม นะครับ แล้วเราก็ราดนมสดไปทีนะครับถ้าลูกค้าต้องการฟองนมก็ทำได้นะครับแต่ เมนูนี้นะครับ ไม่ต้องฟองนมครับนมสด ล้วนๆครับผม นะครับ สวยงามครับน่ารับประทานมากเลยนะครับผม นะครับ นี่ครับเราก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ โกโก้นะครับ โกโก้นมสด สูตรเข้มข้นไม่ใส่น้ำตาลนะครับผม เป็นยังไงครับ คุณก็สามารถ นะครับไปทำรับประทานหรือเสริมสร้างอาชีพก็ได้นะครับ สูตรเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับออกแพร่หลายตามช่องทาง YouTube นะครับก็สามารถเอา นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ นี่ครับ เราไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับสูตรสามารถได้ คลิกเข้าไปดูนะครับ ทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับมีนะครับมีหลายช่องนะครับ สาธิตนะครับวิธีการทำให้ดูนะครับสำหรับสูตรกาแฟโบราณนะครับผม นะครับต่อไปก็ โอวัลตินภูเขาไฟครับผม โอวัลตินภูเขาไฟนะครับ คุณ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ สงสัยต่อไปลุงต้องซื้อใหม่ซะแล้วนะครับผม นะครับ นี่ครับผม โอวัลตินภูเขาไฟนะครับผม แล้วเราก็ราดนมสดนะครับ ทับไปทีก่อนนะครับผม นะครับ ซึ่งลุงจะจอดรถเอียงนะครับผม นะครับแล้วเราก็โปะนะครับผม ด้วย ผงโอวัลตินนะครับ มือสั่นครับผม เก่งครับ โอ้ยหกครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ได้แล้วครับผม เมนูนะครับโอวัลตินภูเขาไฟนะครับผม นะครับสูตรเข้มข้นเลยนะครับน่ารับประทานไหมล่ะครับผม นะครับ โอวัลตินภูเขาไฟนะครับผม แก้วนี้ลุงก็นะครับขายอยู่ในราคา25 บาทเองนะครับสำหรับ โอวัลตินภูเขาไฟนะครับ เราก็โปะ ผงโอวัลตินนะครับ ทำเป็นภูเขาก็อีก20 กรัมนะครับผม นะครับผม โทษนะครับผม โอวัลติน20นะครับนมข้น50นมสด20น้ำ150นะครับเราก็จะได้นี่นะครับแก้ว22 ออนนะครับน่ารับประทานนะครับผม สำหรับโอวัลตินภูเขาไฟนะครับอันนี้ก็ นะครับโกโก้นมสดนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงก็ขอจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ชอบก็กดช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับลุงด้วยนะครับ ผม และ กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆออกมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ลุงก็ขอจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี